นั่งข้างหน้า
ครับ นั่งข้างหน้ากับอาสารเลยครับ ดูอาสารจะพาไปแคมปิ้งครับอายาพร้อมไหม
โอ้ no โอ้ no ไม่อยากไป
หมายถึงว่าตอนอายาปิดเทอมไงครับ
สารจะไปกางเต็นท์นอนนะ
พออายาโตขึ้นไง
ไปนอนแบบเนี้ย
เนี่ยนะแคมปิ้งแบบ
โอ
เฮ้ย
เนี้ยนะ
้
เนี่ย
no
สนไหม
นะ
โอ้โห
นะ
คิดว่าคุณสนุกเหรอ คิดว่าผมจะสนุกเหรอ
ใช่เนี่ยนะเอาขาไปแบบเนี้ยครับไปยื่นนะ
แต่อาจารย์น่าจะสนุกมากเลยฟินๆกินกาแฟ นั่งดูน้ำตก
ถ้าคุณไม่มีเพื่อนจะเกิดอะไรขึ้น
เสียง
ทำให้เรา
ก็ไม่ ก็ไม่ชอบเพื่อนไงก็ดูส่วนตัวไง
อยู่ส่วนตัว
นั่งชิวๆ
มัน
ซื้อกุ้งไปเผากิน
ใช่
อยาก
กุ้งตัวใหญ่
อยากกินกุ้งก็เผากินอยากกิน สเต็กก็ทำกินใส่
ๆใช้ชีวิตแบบ slow ไงครับไม่ต้องเร่งรีบว่าอีกกี่นาทีอีกกี่นาทีไงครับ
ต้อง รีบ ฟินๆอยู่ใต้ต้นไม้ นั่งจิบกาแฟ ชิวๆ อายาพิมพ์อย่างนี้เนี่ยพิซซ่าอร่อยที่สุด